รีวิวขนมของฝากจากจีน อี พี สอง วันนี้จะเป็นสไตล์แบบหม่าล่าหม่าล่าหมึกกรุบหมึกกรุบนะคะทุกคน เขียวแดงนี้เหมือนเห็นที่เซเว่นบ้านเราแวบๆวับๆแต่ก็ไม่เคยกินนะทุกคนเดี๋ยวมาลองกันว่าจากจีนมันจะเป็นยังไงอ่ะตัวสีแดงนี้ก่อนเลยถูกแทงแดงไว้ก่อนนะจ๊ะโอ้มันก็เป็นเหมือนแบบ เป็นซองเล็กๆข้างในแบบนี้นะทุกคน มีประมาณห้าซองห้าซองเดี๋ยวลองกินดูนะจะอร่อยเท่าหมึกกรุบบ้านเราหรือเปล่าซันสุบ้านเราหรือเปล่านะจ๊ะ เออเขามีรอยฉีกให้ตรงนี้ รอยฉีกตั้งก้นอืมอืมเป็นแบบหม่าล่าเจ้มจนอยู่นะกรุบกรุบหนุบหนุบอืมเจ้มจนไม่ได้เผ็ดมากกินได้ เดี๋ยวมาลองสีเขียวกันนะทุกคนก็มีห้าซองเหมือนกันข้างใน กินแล้วก็ชื่นใจอยู่เด้อทุกคนนี่สีเขียวออกแบบพริกที่เปรี้ยวๆอ่ะทุกคน สีแดงเผ็ดกว่า สีแดงเข้มข้นกว่า สีเขียวออกแนวแบบเปรี้ยวๆอืมเราชอบสีแดงมากกว่า เปรี้ยวๆแล้วก็มันจะมีขมปลายนิดๆนะทุกคน อืมต่อไปตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะทุกคนเป็นประมาณนี้เดี๋ยวแกะดูเลยละกัน <laughs> โอ้มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนข้างในอ่ะ เหมือนเป็นแท่งๆปรุงรสมาแล้ว แล้วก็ดึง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 บอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยมาก เฮ้ย อร่อยอ่ะ อร่อยมาก มันมีความเหนียวนุ่ม เผ็ด อ่ะ อร่อย มันคืออะไรอ่ะ ฟองเต้าหู้ทรงเครื่องเหรอ ที่เป็นรสหม่าล่าอืมอ่านไม่ออกสักตัวเลยจ้ะแต่อร่อยทุกคน อร่อยมากเราชอบแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ มันหนึบหนึบคล้ายแคบหมูไร้มันอืมแต่ก็ไม่ใช่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อืมอันนี้คือสิบเต็มสิบเลยจ้าชอบมาก หวานนิดๆ เผ็ด มันๆ นัวๆ อืมบายบาย แล้วเจอกัน อี พี สามจ้า